สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เน้นจะคุยกับท่านเรื่องของศาสนาเชนนะคะ ศาสนาเชนเนี่ยเป็นศาสนาที่ควบคู่หรือร่วมสมัยกับพุทธศาสนาของเรา ศาสดาองค์สุดท้ายของศาสนาเชนหรือองค์ที่ 24 เนี่ยคือพระมหาวีระ ท่านเป็นบุตรชายของสกุลกษัตริย์แห่งเมืองเวสาลี ท่านก็มีภรรยามีบุตรตามปกติวิสัยของคนทั้งหลายเนี่ยแต่ทว่าพระราชบิดาและพระราชมารดาของท่านเนี่ยถึงแก่พิราลัยพร้อมกันด้วยการอดอาหารตามธรรมเนียมหรือตามความเชื่อของพราหมณ์ ที่จะเป็นการบูชาเทพเจ้าไปพร้อมกันเลย ท่านก็รู้สึกเสียใจมาก ท่านก็เลยละทิ้งเมือง ออกจากบ้านเมืองเข้าป่าไปถือศีลภาวนาค้นหาสัจธรรมอยู่เป็นเวลา 12 ปีค่ะ ใน 12 ปีนี้จะไม่พูดจากับใครเลยแม้แต่คำเดียว จนกระทั่ง 12 ปีผ่านไป ท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุด ถ้าจะเทียบกับพุทธศาสนาก็คือขั้น พระอรหันต์ ขั้นที่สามารถที่จะไปสู่นิพพานได้ประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก ความเป็นมาน่าแปลกเล็กน้อย แต่พอท่านบรรลุธรรมแล้วเนี่ยท่านก็เผยแผ่พระศาสนาไปตามปกติ โดยมีหลักการ มีจุดมุ่งหมาย มีหลักการ มีวิธีการ คล้ายๆกับพุทธศาสนา นะคะ คล้ายกันมากเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของศีลเนี่ย ศีลห้าเนี่ยเหมือนกันเลย ต่างกันตรงไหนรู้ไหม ต่างกันตรงที่ว่าพุทธศาสนาของเราในการดำเนินการการปฏิบัติตนเนี่ยอยู่ในลักษณะของมัชฌิมาปฏิปทา คือการเดินทางสายกลาง แต่ว่า ทางศาสนาเชนนั้นการปฏิบัติตนการดำเนินชีวิตนั้นเป็นลักษณะของความสุดโต่ง นั่นก็คือ สุดขีดของการคิดการกระทำนั่นแหละนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านจะปล่อยวางในเรื่องต่างๆ เช่นว่าปล่อยวางในเรื่องกิเลสตัณหาอุปทานอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไม่ละทิ้งเฉพาะสิ่งเหล่านั้น แต่ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเป็นตน แม้กระทั่ง เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของตัวเอง เพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นว่านักบวชเชนในสาขาในนิกายที่คำบรเนี่ยท่านจะเปลือยกาย แล้วก็ในมือก็จะมีไม้กวาดอันหนึ่งสำหรับกวาดทาง ที่จะเดินไปข้างหน้าไม่ให้ไปเหยียบสัตว์สิ่งมีชีวิตที่ท่านจะเดินไปข้างหน้า มีหม้อกรองน้ำสำหรับกรองน้ำดื่มไม่ให้มีสิ่งมีชีวิตติดเข้าไป อย่างนี้นะคะเรียนไปเห็นที่อินเดียนั่นก็ ดูในความรู้สึกของตัวเองดูไม่น่าเกลียดเพราะท่านดูสุขุมเรียบร้อยเดินไปก็มีคนยกมือไหว้นมัสเตเนี่ยนะคะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาสาวกของท่าน มีมากมายพอสมควรแต่ว่าเรามาคิดเทียบกับพุทธศาสนาแล้วเนี่ยนะคะความคิดรวบยอดคล้ายกันมากเลยแต่ในรายละเอียดในเรื่องนี้ต่างกัน อันนี้ต้องศึกษาเยอะๆถึงจะรู้รายละเอียดนะคะเน้นเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ